อีกหนึ่งห้องที่เรายังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเข้าไปดูเลย
หลัง ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาพับกบ ห้องคุณนายลีและคุณชายยัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel หลังจากที่เรารีวิวห้องใหม่ใต้ทางด่วนกลายมาเป็นห้องสุดหรูของเรา
ใช่
ยังไม่ได้อัปเดตบ้านเลยตัว
ไม่ใช่ดิอีกหนึ่งห้องที่เรายังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเข้าไปดูเลย
หลังจากห้องเก่าพ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอาสมฤาษี
หรือห้องฤาษี
ที่แบบเก่าๆงังๆขี้ฝุ่นที่เยลไปดูดมาให้นี่เป็นกระสอบ
โอ้โห
พระนี่แบบอลังการเยอะๆๆๆนะสภาพแบบ
นี่ขึ้นรูปนี่คือห้องพ่อ
อาสมคุณพ่อกับ
แล้วก็ห้องแม่
ห้องแม่ที่
คุณยายรี
เพิ่งจะติดแอร์มาให้
ใช่
ตอนนี้ก็ได้นอนสบายทั้งสองหนังแล้ว วันนี้
แต่มันก็ยังไม่สบายหูสบายตาสบายใจ
ยัง ใช่ คือมันยังไม่ใหม่ไง
ยังแบบมัน
คือได้สบายหน่อย
ใช่แต่จริงๆพ่อกับแม่เขาอาจจะชอบเหมือนกันแหละ
อาจจะชอบก็ได้แต่ไม่เป็นไรเรื่องของเขาแต่เราทำให้ใหม่แล้วตรงนี้เดี๋ยว
อยากอยู่สบายก็อยู่ตรงนี้
ใช่หลังจากที่เขาอะโพสต์ออกมาใน
ทำไม
Facebook มีคนอยากจะขอดูอีกเพียบเลยว่ารีวิวหน่อยพี่ยิ้มใจหนึ่งอะอยากจะขอรอให้เสร็จก่อนแต่ก็อดใจไม่ไหวที่อยากจะอวด
คะ โห ไม่ไหว ขี้อวดอะเราอะเราให้มันเสร็จก่อนก็ไม่ได้
หก
โอเคค่ะตอนนี้เราอยู่ห้องใหม่ของเราเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องของแม่แล้วก็พ่อ
ใช่เรามีห้อง ห้องของเราเป็น
ไปดูทุกซอกทุกมุม
แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยว่ามันคือสไตล์อะไร โอเค พร้อมกันหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมกันแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ
ไป
กับ ห้องใหม่ของคุณนายลีและคุณชายยัง สุดยอด
ไปค่ะ แล้วเราก็ให้แอบเห็นครัวแป๊บหนึ่งนี่ เดี๋ยวจะพามารีวิวตอนนี้ให้ไปดูห้องแม่ก่อน
ใช่แล้วนี่ไปไหนแล้วห้องแม่เดินขึ้นไปไหน
เฮ้ยบันได แม่อยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
นี่ห้องแม่ใช่ปะ มา
โอเคแล้วก็มารีวิวห้องแม่กันนะคะ
เร็วๆ นี่คือห้องแม่และห้องพ่อ
เดี๋ยวห้องมันเล็กกว่าเดิมวะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมยังทำแบบนี้
อีลูกทรพี
โอ้โห
เฮ้ ยล้อเล่นล้อเล่นใครจะทำพ่อกับแม่ได้ลงคอ
ใครจะทำได้ลงพ่อกับแม่เขาอยู่ตรงนั้นไม่ได้เลยเขาอยู่ตรงนี้
นอกจาก ตรงนี้โอ้ยพ่อกับแม่นี่ชอบดมกาวดิ
เข้าไปสิ อะไรอะ อ๋อ
โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่ลอนดอนโดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่เลบานอน
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไป ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ถึงยัง
ทุกคนเคยเห็นแล้วแหละแวบๆว่าอ๋อ ห้องแม่คือห้องนี้แบบนี้
แต่ยังไม่เคยเห็นว่าตอนที่เราบิวแล้วมันเป็นหน้าตายังไง
ใช่ อ้าวเชิญตากล้องครับตามเข้ามาเลยครับ
กูอยู่นี่
เอ้าเข้ามาก่อนได้ไงอะขี้โกงอะ
เปิดไฟสิตอนนี้เราจะยังไม่ให้ทุกคนได้ดู
เปิดไฟ นี
ตอนนี้นะคะถ้าเราหันแวบไปทางนั้นทุกคนจะต้องตะลึง
่
ไปหาหมอเถอะ
อาการน่าเป็นห่วง ขมับแม่ง ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาพับกบ ห้องคุณนายลีและคุณชัย ยังไม่เสร็จ 100% นะให้ดูแบบธรรมดาธรรมดาก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะถ่ายแบบอลังการให้ทุกคนได้ดูกันในหนึ่งครั้ง
บอกเลยเขาแอบไปเห็นในคอมเมนต์ของตัวว่าโอ้โหสร้างให้พ่อให้แม่เนี่ยเจริญเจริญยิ่ง
เจริญไม่เจริญหรอกกูก็ด่าทุกวันเหมือนเดิมแหละกูก็ด่าทุกวันเหมือนเดิมแหละ
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหล
เอามันไปลงนรก
แต่ว่าเราก็ทำให้ไงไม่ใช่ทำคนเดียวเยลก็มีส่วนร่วมเดี๋ยวจะหาว่าเอาหน้า
ใช่ เยลกับโบเพราะว่าบ้านเนี้ยจริงๆก็คือ
สี่หาร
บอกกันคน
ถูกต้องไม่ได้รวยหรอก
พี่โบพี่เยลพี่โอถ้าคนเดียวเหรอโอ้ไม่มีทางอ่ะ
อุ้ยไม่ทำหรอก
ไม่มีตังค์ด้วย
แล้วตั้งแต่เราทำบ้านเนี่ยนะเราบอกเลยว่าเรารวยขึ้นรวยขึ้น
ทำไมคะ เพราะว่า
สี่หารแล้วเราเป็นคนคิดบัญชี เราก็โกงเหลือสองหารเราก็โกงเหลือสองหาร
คนขี้โกงนั้นมาโกงได้ทุกเรื่องมีสมองที่ปราดเปรื่องแต่เรื่องโกงโกงโกง
เอาละ
เอ้า
เราพักเรื่องการมิจฉาชีพไว้ตรงนั้นเรามาดูห้องแม่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนคอมเมนต์ว่ามันคือสไตล์อะไร แล้วฮะแล้วเดี๋ยวอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมีเหมือนกันสองฝั่งมาดูเลย
ดึงโอ้โห
แม่งโคตรเลยบอกให้
นี่ค่ะทุกคนโคตรสวยเลย
แม่งโคตรเลยเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูพร้อมหรือยัง
พร้อมโอ้โห
อ้าวเราไปติดฝั่งเดียวอ่ะ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้มีปลั๊กเลย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
มันยังไม่เสร็จ ตรงนี้ยังบิวไม่เสร็จนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยมันจะมีแบบประตูนี่อยู่นี่
ตรงนี้ ประตูนอนอยู่นี่
เป็นคล้ายๆแบบมินิมอลแบบสไตล์ญี่ปุ่นนี่หลายคนสงสัยทำไมเหมือนมันมีสองหัวเตียง
พี่ครับทำไมมันมีสองโค้งล่ะครับ
มันเหมือนแบบ
พ่อกับ
กัน
ใช่พ่อกับแม่นี่เหมือนหญิงกับหยางไม่เคยได้ถูกกันเลยไม่รู้เขาไปได้กันมายังไงนอนก็ไม่เคยนอนด้วยกัน ดังนั้นการสร้างห้องก็จะต้องมีแยกห้องห้องแม่อยู่นี่
ฝั่งแม่
ห้องพ่ออยู่นี่
ฝั่งพ่อ
มีม่านตรงนี้
ขอเป็นม่านกั้นด้วย
ม่านกั้นด้วยไม่รู้เขาจะรักกันจะเชี่ยอะไร
งงมากเขามีตัวกับเยลมาได้ไง
แยกกันนอนแม่เป็นคนชอบเล่นโทรศัพท์นอนดึกพ่อเป็นคนนอนเร็วแม่เป็นคนชอบแอร์พ่อไม่ชอบแอร์มึงดูมึง
อ๋อ
ชิบหายหมดแล้ว
นี่และอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราไม่ได้บิวแค่หัวเตียงเรามีปลายเตียงด้วยนู่นเลย โอ้โหฝั่งนี้นะคะก็คือนี่
ชั้นวางหนังสือ
มีไฟหมด
ตรงนี้คือจุดวางทีวี
แขวนทีวีแล้วก็เป็นชั้นและที่สำคัญนะความอลังการของตัวนี้คืออะไรรู้ป่ะตัวดูชั้นข้างล่างดิ
ใช่ นี่แล้วดูนี่นะ ไม่หลุด
ถือว่าเป็นงานที่ดีอะเรารู้สึกเราดูงานแล้วเรามองออกอยู่นะคะแล้วที่สำคัญคือตรงเนี้ยไม่ได้เป็นบานหลอกนะมันคือลิ้นชักเปิดให้ดูดิ
โอเคเลย
นี่ soft close ทุกอัน soft close มันต้องมีระยะดูดของมันนิดนึงนี่ลองเปิดให้ทุกคนดูดิ โอ้โหเราจะเก็บกี่อันเนี่ยนับที่ลิ้นชักมีเยอะขนาดไหน นับดิ
มี FC 1 2 3 4 5 6
ลิ้นชัก6ลิ้นชักอะแล้วแบบอลังการมาก
ถูกต้อง FC ทักมาบอกว่าพี่อะสวยวันเดียวแหละวันต่อไปพักเต็มมาห้องแล้ววันต่อไปพักเต็มมาห้องแล้ว
สภาพ
และที่สำคัญเราไม่ได้บิวแค่ในห้องภายในห้อง
ห้องน้ำ Walk in closet
Walk in closet พาไปดูสิ
นี่เปิดเข้ามาปุ๊บ
เข้าไปนะคะโอ้โหเปิดไฟสิเปิดแล้วมันจะมีความหรูหราของกระจกอันนี้ก็ลอกเลียนแบบมาจากห้องเรา
เปิดให้ดูเลยฝา
ลองเปิดให้ดูดิ ภายในมีไฟนะคะนี่เป็นไง
โคตรอลัง
ข้างบนมีไฟไหม มีไฟทุกตู้มีไฟทั้งหมดนี่แล้วก็นี่นะคะก็เป็นลิ้นชักโอ้โห
นี่
แล้วลิ้นชักห้องนี้นะบอกเลยว่ามันลื่นมากเพราะมันเป็นลิ้นชักที่ช่างอ่ะเขาใช้ประจำแล้วเขารู้สึกว่าลิ้นชักอันเนี้ยถูกแล้วดีกว่าหาไป
ดู ครับ
แล้วก็นี่ตัว
ตรงนี้ที่ปล่อยเขียวๆเนี่ยคือจะใส่กระ
กระจกอีก
จกสองตัว
กระจกเยอะมาก
ใช
และที่สำคัญเลยตรงนี้คือโต๊ะเครื่องแป้งคุณนายดีแล้วก็เป็นมุมเขียนหวยเขียนอะไรของแม่แหละ
่ กระจกตรงนี้กำลังสั่งตัด
ใช่
แล้วก็มีแสงเรืองด้านหลังสมมุติว่า
มีไฟด้วย ยังมีลิ้นชักตรงนั้นด้วยนะ
ใช่นี่แม่ก็อยากจะส่วนตัว
ส่วนตัว
เข้าแม่แอบเขียนหวยตรงนี้ก็เดินเข้ามาแล้วก็ปิดห้องก็ใช้ชีวิตตาม่
ใช มันก็เลยต้องกั้นระหว่างอันนี้ไว้เพราะว่ามันจะได้แบบ
อัธยาศัย เผื่อพ่อจะนอน
ถ้าแม่งอนพ่อนี่ออกช่องนี้ไปเลย
เดินออกตรงนี้เดินออกตรงนี้ไปเลย
ไม่อยากเจอหน้ากัน
ใช่เสร็จปุ๊บไม่ต้องผ่านบ้านใหญ่ลงบันไดไปเลย
เดินผ่านข้างล่าง
ลงบันไดตรงนู้นไปเลย
หลายคนได้เห็นห้องน้ำแม่ไปแล้วแต่
ยังไม่สุดใช่ป่ะ
ยังไม่ฟรีนิสเราไปดูห้องน้ำตอนนี้มีประตูแล้วโอ้โหจะร้องไห้
ประตูก็สวย
เข้าไปนะคะประตูห้องแม่ request
ห้องแม่แบบมุ้งมิ้ง
สวย แม่เป็นคน request เองของห้องน้ำสีชมพูพี่โบก็เลยจัด
เขาบ้าป่ะ
แบบให้เลย
ไม่รู้
นี่แล้วดูความแบบน่ารักมุ้งมิ้งคือพื้นห้องน้ำห้องแม่สวยมากลายอันนี้ก็สวย
ความน่ารัก มินิมอลมินิมอล
และตอนนี้คือสั่งกระจกกันห้องน้ำแล้วเดี๋ยวจะมา
มาอีกนี่แต่ว่าพวกนี้ไม่ได้แพงเลยนะ
ไม่แพง
อีเกีย
อันนี้ซื้อไทยวัสดุแต่ว่าวันนั้นที่ไปดูที่โฮมโปรอะราคาเท่ากันแล้วมีหลายแบบให้เลือกเยอะมาก
เอาละ เสียดาย
ใช่เสียดายแบบพอไปเจออุ้ยอันนี้แม่งสวยว่าอะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย คือการทำบ้านเนี่ยทุกคน
ต้องไปดู
ต้องดูต้องเสียเวลาการเดินหลายๆหลายๆห้างเนาะเจอห้างนี้แล้วอาจจะยังไม่สุดต้องไปที่อื่นอีกอาจจะได้กลับมาซื้อที่แรกก็ได้แต่เสียเวลาดูนิดนึง
หลายๆที่ ใช่ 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 ต้องเสียเวลาหน่อย เป็นยังไงคะทุกคน
นี่เฮ้ยระเบียงก่อนดิ
ไประเบียงอีก ห้องแม่ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยมากเลยทุกคนคอมเมนต์มาว่าเป็นสไตล์อะไรนะคะแต่ว่าที่เราคุยกับคนออกแบบไว้ก็คือเป็นสไตล์มินิมอล
นี่ ญี่ปุ่น มินิมอลญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นโมจิอะไรประมาณนี้
ใช่นี่แล้วนี่ก็คือออกมาปุ๊บมันจะสื่อถึงความ
เป็น
modern หน่อยๆนี่
ระเบียงกระจกนะ
ระเบียงกระจกสแตนเลส
โหมา
กระจกนี่ดูความใส
ยังไม่ได้ใส่
ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดี
ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ
อ่ะเห็นไหมคะตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาดูแบบเต็มอิ่มเลยนี่ตอนนี้
ยัง ไม่เสร็จนะ
ถ้าใครไป search ออกแบบหรืออะไรเงี้ยตอนนี้เขากำลังฮิตมากระแนงไม้
กำลังฮิต ตอนนี้มันเหมือนงานย้อนยุคอะแต่เขาเอามาผสมผสานความ modern เข้าไป
วันนี้
กระแสมันก็จะเวียนนี้แหละ
เราพามาให้ดูแบบเต็มอิ่มแล้ว
นิดนึงนิดนึง
ไม่รู้แม่ชอบหรือเปล่า
เดี๋ยววันเสร็จวันส่งมอบ
จะพาแม่
ให้เขาตัดริบบิ้นแล้วเข้ามาดูเลย
ตัดริบบิ้นหน้าห้องนะ
ใช่
ให้พ่อกับแม่มา
พ่อไม่เคยขึ้นมาเลยนะ
พ่อไม่รู้พ่อจะขึ้นมาอยู่หรือเปล่า
พ่อนี่ พ่อไม่เคยขึ้นมาดูเลยนะว่าเอ้ยลูกมันทำอะไรไว้ให้
เป็นยังไง ร้องไห้อ่ะบอกผ่านกล้องไป
พ่อครับ บ้าเปล่าก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าช่างเขาบอกว่าจะเสร็จแล้วก็มันเหลืออีกนิดหน่อยแหละใกล้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งครั้งวัน finish วันส่งมอบวันแบบ
เหลือ
Happy New Year
เดี๋ยวห้องแม่เดี๋ยวว่าจะน้อยหน้าห้องอื่นเขาติดวอลหมดห้องแม่ก็ต้องติดวอลถ้าไม่ติดนี่บ้านแตกแน่นอน
ใช่ ใช่
บอกเลยว่าช่างดีมากฝีมือดีถ้าใครแบบสนใจก็ทักมาแต่เราก็ไม่ค่อยว่างตอบหรอกช่างก็งานเยอะ
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองทักมาแล้วกันเดี๋ยวจะแนะนำให้แล้วกันช่างนะคะ
ใช่
โอเคคลิปนี้นะคะก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าห้อง finish มีเตียงมีผ้าม่านมีวอลเปเปอร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็พาพ่อกับแม่มาเข้ามาในห้องด้วยตัดริบบิ้นวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
แจม ถูก ใช่
subscribe นะคะและที่สำคัญเลยต้องขอบคุณ FC ทุกคนด้วย
ขอบคุณ FC
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้เรากันมาถึงทุกวันนี้
ที่ติดตามเป็นกำลังใจคอย subscribe คอยแชร์ให้พวกเรา
ใช่ ใช่
มาถึงมีเงินกึ่งมึงเก็บ
ไม่มีเงินเก็บ
ไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มี
อยากให้บ้านเสร็จเต็มทีแล้วว่าเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้มีเงินเก็บแล้วอ่ะ
เอาไว้ให้พ่อให้แม่หมดแล้วให้ลูกให้เต้าหมดแล้ว
ไม่ค่อยได้แบบมีเงินเก็บเลยอยากจะให้บ้านเสร็จ
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่ไร่กันแล้ว
จะย้ายไปอยู่ไร่แล้ว
ยังไม่จบ EP นี้รอดู EP 2เลยดีกว่า
อ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ